ยอดหมอหญิงอัจฉริยะตอนที่ 405 หมอเยียวยาจิตวิญญาณ ครั้งที่ 5หลังจากที่เห็นอูเสือพยักหน้าตอบรับ กู้หลี่เชียงก็ยิ้มกว้าง ในตอนแรกที่เขาเห็นเจ้าหนูคนนี้ เขาพบว่าเด็กคนนี้น่าสนใจเป็นอย่างมาก เพราะอายุที่น้อยขนาดนี้ แต่ระดับพลังวิญญาณขึ้นไปถึงขั้นสีส้มแล้ว และสิ่งที่กระตุ้นความสนใจของเขาอีกอย่างก็คือ ภูตประจำตัวของเด็กคนนี้นั้นอ่อนแอยิ่งนัก ทว่าความอ่อนแอนั้นไม่ได้มีมาตั้งแต่เกิด แต่เกิดจากอาการบาดเจ็บสาหัสนั่นเอง และต้องรู้ด้วยว่าการทำร้ายภูตประจำตัวให้บาดเจ็บสาหัสได้ถึงขนาดนั้น มันถือว่าเป็นงานที่ยากมากๆเลย แน่นอนว่าเขาอยากจะรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับเด็กคนนี้ เขาจึงตัดสินใจนำเด็กคนนี้เข้าร่วมคณะหมอเยียวยาจิตวิญญาณ แต่เขาก็ไม่ได้คาดคิดว่านี่จะเป็นการนำความตกใจครั้งใหญ่มาให้เขาด้วยเช่นกัน แต่เจ้าหนู เจ้าอย่าเพิ่งตกลงทั้งหมดนะ ข้ายังพูดไม่จบ การไม่เก็บเจ้าไว้ในคณะหมอเยียวยาจิตวิญญาณนั้น ก็เพื่อซ่อนเรื่องที่เจ้าจะพัฒนาวิชารักษาวิญญาณจากทุกๆคน และเจ้าต้องรู้ว่าการรักษาจิตวิญญาณนั้นมันล่อใจผู้คนเช่นไร เพราะถ้ามีใครรู้ว่าเจ้าค้นคว้ามันอย่างลับๆ มันจะนำปัญหาที่ไม่ได้รับเชิญมา และทำให้ชีวิตของเจ้าตกอยู่ในอันตราย แต่ถ้าข้าขับเจ้าออกจากคณะหมอเยียวยาจิตวิญญาณ และขอร้องท่านอาจารย์ใหญ่เป็นการส่วนตัว เพื่ออนุญาตให้เจ้ายังคงอยู่ในสำนักศึกษาเฟิงหัวได้แล้วก็ ไม่ว่าเจ้าจะย้ายไปอยู่ที่ไหนฝ่ายไหนก็ตาม การปฏิบัติที่เจ้าจะได้รับจากทุกคนนั้น ย่อมไม่ใช่เรื่องที่จะจัดการได้อย่างง่ายๆแน่ กู้หลี่เชียงพูด พร้อมกับหรี่ตาลง จากประวัติที่ดี และการได้เข้าเป็นศิษย์ของคณะหมอเยียวยาจิตวิญญาณ โดยวิธีผิดปกติของอูเสวียนั้น อูเสวียจึงได้กลายเป็นคนดังที่มีชื่อฉาวโฉ่ในสำนักศึกษาเฟิงหัวโดยไม่ได้ตั้งใจ ที่สำคัญถ้าหากว่าอูเสวียถูกไล่ออกตั้งแต่วันแรก และถูกผลักไสให้ไปอยู่ฝ่ายอื่น ความอิจฉาริษยาที่ถูกซ่อนไว้ทั้งหมดของผู้เยาว์คนอื่นๆ จะกลายเป็นคลื่นยักษ์เข้าถาโถมใส่อูเสวียอย่างแน่นอน นั่นมันเกี่ยวข้องกับวิชาเยียวยาจิตวิญญาณด้วยหรือ อูเสวียถามออกมา และมองกู้หลี่เชียงอย่างเคร่งเครียดจริงจัง กู้หลี่เชียงก็ไม่รู้จะตอบคำถามนั้นอย่างไรดี ข้าอยากจะรู้แค่ว่าข้าต้องทำอะไรก็เท่านั้น อูเสวียพูดต่ออย่างสงบ สำหรับคนที่ไม่เกี่ยวข้อง จะทำอะไรหรือพูดอะไรก็ไม่ใช่เรื่องที่นางจะต้องสนใจอยู่แล้ว เพราะสิ่งที่นางต้องสนใจก็คือ อะไรที่จะทำให้นางบรรลุเป้าหมายได้ต่างหากล่ะ ทันใดนั้น กู้หลี่เชียงก็หัวเราะออกมาเสียงดังกับสิ่งที่อูเสือเพิ่งถามออกมา เจ้าเนี่ย เจ้าเป็นเด็กที่น่าสนใจมากที่สุดเท่าที่ข้าเคยเจอมาเลยจริงๆ ความฉลาดเฉลียวนั้นและลักษณะนิสัยไม่มีใครที่เป็นเช่นนี้อีกแล้วภายใต้ผืนฟ้าแห่งนี้ เช่นเดียวกันที่ในโลกนี้จะมีใครที่เข้าสำนักศึกษาเฟิงหัววันแรก แล้วก็สามารถเผชิญหน้ากับอาจารย์ และพูดอย่างมั่นใจ ชี้ให้เห็นถึงข้อบกพร่องของวิชาด้วยใบหน้าที่สงบราวกับผืนน้ำนิ่งเช่นนั้นได้ อูเสียก็ไม่ตอบสนองใดๆต่อคำพูดนั้นของกู้หลี่เชียง ในเมื่อเจ้าไม่คิดว่านั่นจะเป็นปัญหาสำหรับเจ้า เช่นนั้นข้าจะปล่อยมันไว้ในมือของเจ้าก็แล้วกัน แต่ถ้าเวลาใดที่เจ้าต้องการความช่วยเหลือ เจ้าสามารถมาหาข้าได้ทุกเมื่อ กู้หลี่เชียงก็ถอนหายใจเมื่อพูดออกมาเช่นนั้น เขารู้สึกหนักอึ้งอยู่ภายในใจที่ต้องส่งมอบงานอันยุ่งยากที่จะนำมาซึ่งการถูกเยาะเย้ยและความอัปยศอดสูอย่างมากแก่เด็กชายคนนี้ อูเสวียก็ไม่ปฏิเสธความตั้งใจดีของกู้หลี่เชียง แต่ว่าถ้าพูดกันตามจริงแล้วสำหรับอูเสวียนั้น กู้หลี่เชียงได้ทำให้ตัวเองหมดประโยชน์ไปแล้ว ส่วนหนึ่งก็เกิดขึ้นหลังจากที่เขาให้อูเสวียอ่านตำราทั้งหมดที่เขามีนั้นแล้ว <coughs> งั้นข้าจะไปพูดกับท่านอาจารย์ใหญ่ แล้วเจ้าอยากอยู่ที่นี่ต่อเพื่อดูรอบๆไหม หรือว่าจะไปที่ไหน ในเวลานี้กู้หลี่เชียงไม่อาจรักษาภาพอาจารย์ผู้สง่างามต่อหน้าอูเสือได้อีกต่อไป เพราะเด็กคนนี้มีอิทธิพลเหนือเขาอย่างเห็นได้ชัดในการพบกันครั้งนี้ ตำราพวกนี้ทั้งหมดข้าอ่านได้ไหม อูเสือถาม พร้อมกับชี้ไปยังชั้นหนังสือที่มีอยู่มากมายของกู้หลี่เชียง เมื่อได้ยินคำถามนั้น ปากของกู้หลี่เชียงถึงกับกระตุก แต่เขาก็ยังคงพูดออกมาว่า ตามสบายเลย หลังจากนั้น อูเสวียก็จัดการหยิบตำราจากชั้นหนังสือมาพลิกอ่านอย่างรวดเร็ว ในขณะที่กู้หลี่เชียงเดินทางไปหาอาจารย์ใหญ่ เพื่ออธิบายอย่างยากลำบากถึงการตัดสินใจในการไล่อูเสวียออกจากคณะหมอเยียวยาจิตวิญญาณ เมื่อคิดถึงว่าเขาจะต้องไล่ศิษย์มหัศจรรย์เช่นนี้ออกด้วยมือของตนเองแล้วนั้น หัวใจของกู้หลี่เชียงก็รู้สึกเจ็บปวด แต่เขาต้องทำเพื่อปกป้องเด็กชายคนนี้จากพวกสอดรู้สอดเห็นนั่นเอง สำหรับเด็กชายที่อายุน้อยเช่นนี้ การที่เขาสามารถเข้าใจวิชาเยียวยาจิตวิญญาณได้อย่างสมบูรณ์ ที่แม้กระทั่งแม้แต่กู้หลี่เชียงก็ยังไม่อาจทำได้ นั่นจะเป็นการเรียกหายนะ และนำมาซึ่งความสนใจที่ไม่ต้องการให้เกิดขึ้นกับเขาก็เท่านั้นยอดหมอหญิงอัจฉริยะตอนที่ 406 การหักมุมที่ไม่คาดคิด ตอนที่ 1 ในเวลานี้ยี่เหยียนก็กำลังรู้สึกไม่สบายใจในขณะที่เขาเดินกลับไปกลับมาอยู่ภายในอาคารฝ่าย ความไม่สบายใจของเขานั้นเริ่มขึ้นมาหลังจากที่อูเสือเข้าไปในห้องทำงานของกู้หลี่เชียง เวลาก็ผ่านไปครึ่งการทูบแล้วทั้งสองคนยังคงไม่ปรากฏตัวออกมาซึ่งนั่นยิ่งทำให้ความกังวลของยี่เหยียนรุนแรงมากยิ่งขึ้น เพราะความจริงที่ว่า อูเสียทำให้กู้หลี่เชียงละเว้นการรับศิษย์ใหม่เข้ามาสู่คณะหมอเยียวยาจิตวิญญาณในระหว่างการสมัครเรียนนั่นเอง อีกอย่างการตัดสินใจรับศิษย์แค่คนเดียวในปีนี้นั้นก็ทำให้ยี่เหยียนร้อนรนใจเป็นอย่างมาก ในตอนที่ยี่เหยียนยังคงเดินกลับไปกลับมาอย่างเป็นกังวลอยู่นั้นประตูห้องทำงานของกู้หลี่เชียงก็เปิดออก ทันใดนั้นยี่เหยียนก็รีบเข้าไปซ่อนที่มุมอาคาร ซึ่งเขาเห็นเพียงกู้หลี่เชียงคนเดียวเท่านั้นที่เดินออกมาจากห้องและกระแทกประตูปิดเสียงดังปั้ง ยี่เหยียนที่เห็นดังนั้นก็ขมวดคิ้วแน่นจากที่เขาสังเกตตอนที่กู้หลี่เชียงออกมาจากห้องทำงานเขาก็รู้สึกว่าสิ่งต่างๆไม่ได้แย่อย่างที่น่าจะเป็น โดยปกติแล้วนั้นกู้หลี่เชียงมักจะเป็นมิตรกับทุกคนเสมอทั้งกับศิษย์ของคณะหมอเยียวยาจิตวิญญาณและศิษย์ของคณะอื่นๆเขาจะมีอุปนิสัยที่ดีมีความมั่นคงอยู่ตลอดเวลาไม่เคยสูญเสียความเยือกเย็นเลยสักครั้งซึ่งไม่เหมือนกับวันนี้ในตอนที่เขาก้าวออกมาจากห้องทำงานเขามีอาการลุกลี้ลุกลนและเดินจากไปอย่างเร่งรีบ เจ้าเด็กอูเสียนั่นทำให้อาจารย์ลุกลี้ลุกลนเช่นนั้นเลยหรือ ยี่เหยียนกระซิบกับตัวเองเสียงเบา แต่ไม่นานนักยี่เหยียนก็ได้คำตอบ เพราะไม่ถึงสองชั่วยามกู้หลี่เชียงก็เร่งรีบกลับมาพร้อมกับตรงไปยังห้องทำงานของตนเอง และครู่ต่อมาก็เป็นฝ่ายอูเสวียที่เดินผ่านประตูออกมา ซึ่งยี่เหยียนก็สังเกตเห็นสิ่งหนึ่งเมื่อตอนที่อูเสวียออกมาจากห้องทำงานนั้น นั่นก็คือตราหยกที่ติดอยู่บนหน้าอกของอูเสวียได้หายไป ซึ่งตราหยกเป็นเครื่องหมายว่าคนคนนั้นได้เป็นคนของคณะหมอเยียวยาจิตวิญญาณ หัวใจของยี่เหยียนก็กระโดดโลดเต้นเมื่อสังเกตเห็นสิ่งนั้นได้หลังจากที่อูเสือออกมาจากห้องทำงานของกู้หลี่เชียง อีกอย่างนางก็เดินออกไปจากคณะหมอเยียวยาจิตวิญญาณในทันทีโดยที่ไม่หันกลับมามองเลยสักครั้ง การกระทำของอูเสวียที่ยี่เหยียนเฝ้าดูอยู่จากมุมมืดได้บ่งบอกว่าอูเสวียถูกไล่ออกจากคณะหมอเยียวยาจิตวิญญาณแล้ว และภายในระยะเวลาอันสั้นข่าวเรื่องที่อูเสวียถูกไล่ออกจากคณะหมอเยียวยาจิตวิญญาณก็แพร่ไปทั่วสำนักศึกษาเฟิงหัวอย่างรวดเร็ว ถ้าเป็นคนอื่นมันก็คงจะไม่ดึงดูดความสนใจมากเท่านี้แต่อูเสวียนั้นเป็นสาเหตุของความวุ่นวายครั้งใหญ่ ตั้งแต่ตอนสมัครลงทะเบียนเข้ามายังสำนักศึกษาในวันแรกแล้ว ซึ่งในเวลานี้ไม่มีใครในสำนักศึกษาเฟิงหัวที่ไม่เคยได้ยินชื่อของอูเสวีย เพราะอูเสวียนั้นได้รับการยอมรับเข้าสู่สำนักศึกษาอย่างยิ่งใหญ่ แน่นอนว่าอนาคตของเขาเองก็เป็นไปได้อย่างไม่มีที่สิ้นสุด แต่ทว่าเด็กชายเพียงคนเดียวที่ได้รับพรแห่งโชค ให้เข้าไปเป็นศิษย์ของคณะหมอเยียวยาจิตวิญญาณนั้น กลับถูกไล่ออกมาอย่างไม่คาดหมาย ภายในเวลาเพียงแค่ชั่วยามเดียว หลังจากที่เขาก้าวเข้าไปที่นั่น การตกลงมาของเด็กหนุ่มคนนี้นั้นช่างรวดเร็วและเหนือความคาดหมายจริงๆ นั่นจึงทำให้ทุกคนพากันตกใจเป็นอย่างมาก คณะหมอเยียวยาจิตวิญญาณนั้น เคยไล่ศิษย์ที่ไม่เหมาะสมออกไปจากประตูของพวกเขามาก่อน แต่นั่นก็หลังจากการเฝ้าดูมาตลอดทั้งปีการศึกษาก่อนที่จะมีการตัดสินใจ แต่ในกรณีของอูเสวียนั้น เขาเพิ่งไปที่คณะหมอเยียวยาจิตวิญญาณได้ไม่ถึงชั่วยามในวันแรกเท่านั้นเอง แล้วก็ถูกไล่ออกมาแบบฉุกละหุกด้วย นี่ย่อมเป็นครั้งแรกที่คณะหมอเยียวยาจิตวิญญาณได้ทำเช่นนั้น ข่าวนี้ก็แพร่ออกไปอย่างรวดเร็วราวกับไฟป่าในที่แห้ง ผู้เยาว์ที่อิจฉาริษยาอูเสวียเป็นอย่างมาก เมื่อได้ยินข่าวนี้ก็พากันยินดีในความตกต่ำของอูเสวียทันที เจ้าเด็กโชคดีที่ถูกทุกคนเกลียดเมื่อวันก่อน บัดนี้มันได้กลายเป็นตัวตลกที่น่าขบขันที่สุดในสำนักศึกษาเฟิงหัว เพียงชั่วพริบตาเดียวเท่านั้น อูเสวียก็ล้มหน้าคว่ำลงในปลักโคลนจากที่อยู่สูงบนฟากฟ้า <laughs> ใช่แล้ว เพียงแค่วันเดียว จากเป้าหมายที่ทุกคนพากันอิจฉา อูเสวียได้กลายเป็นตัวตลกให้กับทุกคนหัวเราะเยาะแล้ว แต่ทั้งหมดทั้งมวลนี้ อูเสวียไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลย หลังจากที่นางออกมาจากพื้นที่ของคณะหมอเยียวยาจิตวิญญาณ อูเสวียก็กลับไปยังหอพัก ซึ่งมันเป็นเวลาที่คนอื่นๆไปฝึกฝนกัน ทั้งหอพักจึงว่างเปล่า มีนางอยู่ที่นั่นเพียงแค่คนเดียว ในขณะที่นางนั่งลงข้างเตียง อูเสวียก็ดึงเอาตราหยกที่แกะสลักเป็นตราของฝ่ายสัตว์อสูรวิญญาณออกมา โดยที่กู้หลี่เชียงได้มอบมันให้กับนางด้วยตัวเองก่อนที่นางจะออกจากห้องทำงานของเขา